สวัสดีครับ วันนี้พบกับนายแล้วนะครับผมจากเพจเช็คโปรโมชั่น Ford Ranger โปรแรงๆนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมตอนนี้เราจะมารีวิวรถตัวเจ้า Everest Bi Turbo นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้า Everest Bi Turbo ตัวนี้นะครับ แต่งอะไรไปบ้างนะครับผม อย่างแรกเลยที่แต่งให้ลูกค้านะครับ ก็จะเป็นตัวอะคริลิก ตัวนูนขึ้นมานะครับผมติดไปให้นะครับ กระจังหน้า Raptor นะครับ แต่ว่าเป็นรูปม้ามัสแตงนะครับ จะเป็นม้ามัสแตงสีเงินนะครับ มีไฟ แอล อี ดี สามดวงตรงนี้เช่นเคยนะครับ กระจัง กันชนหน้านะครับกันชนหน้าจะเปลี่ยนเป็นของ Raptor ทั้งหมดนะครับผมจะเป็นตัว Everest แต่ง Raptor นะครับผม เซ็นเซอร์ข้างเซ็นเซอร์หน้าจะมีให้ครบนะครับ จะไม่ได้ถอดเซ็นเซอร์ไปไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ด้านข้างรถเลยครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ด้านข้างรถนะครับผมก็จะมาพอมาพร้อมซุ้มล้อนะครับผมซุ้มล้อแบบเรียบธรรมดาไม่มีหมุดนะครับแล้วล้อยางนะก็จะเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ เป็นล้อของฟูอ่าล้อของฟูเอลนะครับยาง บี เอฟ นะครับสองเจ็ดห้าครับ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเราให้ลูกค้าอะไรอีกนะครับ ผมชุดครอบต่างๆนะครับ มีเช่นเคยนะครับ ชุดครอบสีดำด้านนะครับทำให้รถดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะ wrap หลังคาให้ลูกค้าด้วยนะครับ wrap ตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปเลยนะครับ ยัน อ่าราวหลังคานะครับ ผมเราจะ wrap ให้ลูกค้าไปเลยนะครับกันศาสตร์เราก็จะติดให้ของแท้จากศูนย์นะครับ คันนี้แต่งไม่เยอะครับ แต่ว่าก็ดูดุดันดีนะครับ ผมจะมีครีบ อ่าครีบฉลามบนด้านบนให้ดูด้วยนะครับ ว่าติดเพิ่มไปนะครับ ให้ดูรถดูดุดันขึ้นนะครับ ท่อนะครับผม ท่อจะเป็นท่อของ HKS ปลายคาร์บอนนะครับ เดินทั้งเส้นเลยนะครับ ผมตั้งแต่ header มายันปลายเลยนะครับ อันนี้คือแถมลูกค้าให้จะมีตัวรับประกัน warranty ให้ด้วยนะครับ ผมท่อตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันว่านายแต่งอะไรให้ลูกค้าไปเพิ่มมั่งนะครับ ภายในนะครับนายก็จะแถมพรม เก้า ดี ตัดด้ายแดงให้ลูกค้านะครับ เพื่อ เพื่อสร้างความดุดันในการในการแต่งรถมากยิ่งขึ้นนะครับเราก็จะแถมตัว ถาดท้ายให้ลูกค้าไปด้วยนะครับ ไว้ใช้ในการใส่ของนะครับ เพื่อจะไม่ให้โดนพรม เก้า ดี ของเรานะครับ ตัว Everest Bi Turbo นะครับผมจะมีอ่าจะมีตัวเบาะเบาะหลังแถวที่สามนะครับ จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ สามารถกดขึ้นลงได้นะครับ โดยปุ่มสองปุ่มนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ นี่ครับเบาะมันก็จะไปเป็นแบบไฟฟ้าเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะครับ ยังจะใช้การใช้เชือกดึงอยู่นะครับ ถ้าเป็นตัวเอเวอเรสต์ของเรานี่คือจะเป็นตัวระบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้วครับ เป็นไงบ้างครับกับเจ้าตัว Everest bi Turbo ตัวนี้นะครับผมตอนนี้นะครับถ้าลูกค้าสนใจติดต่อนายได้นะครับผมเดี๋ยวนายจะทิ้งเบอร์ ไอ ดี ไลน์ไว้ด้านล่างนะครับผมว่าเดี๋ยวเรามาคุยแคมเปญกันนะครับว่าเราแต่งอะไรได้บ้างมีดอกเบี้ยอะไรบ้างดอกเบี้ยไหนบ้างนะครับผม ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็มีนะครับดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์มีส่วนลดมีแต่งด้วยเราก็จัดให้ได้นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามนายด้วยนะครับผมยังไงวันนี้นายก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ